สวัสดีค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังได้เรียนรู้กันอยู่ในหน่วยของหนูน้อยตารเศษนะคะเด็กๆก็ได้รู้จักประเภทของขยะกันไปแล้วแล้วก็รู้จักถังขยะไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโทษและประโยชน์ของขยะกันนะคะเด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าว่าขยะเนี่ยมันมีโทษและมีประโยชน์อย่างไรบ้างน,นะคะ แต่ก่อนที่เด็กจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโทษและประโยชน์ของขยะเนี่ยคุณครูจะให้เด็กๆมาฟังเพลงสนุกๆก,กันต่อน,นะคะเด็กๆพร้อมกันอยังคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เรียนรู้กันในเรื่องประโยชน์และโทษของขยะกันเลยดีกว่านะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ประโยชน์นะคะของขยะจะมีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยนะคะเราไปดูกันที่ขวดแก้วนะคะขวดพลาส,สติกหรือว่าจะเป็นกระดาษลังนะคะสามารถนําไปขายเพื่อแลกเงินได้โอ้โหใครมีอยู่ที่บ้านเนี่ยรีบเก็บไปขายกันเลยนะคะ นอกจากจะนำไปขายได้แล้วนะคะก็ยังสามารถนำมาประดิษฐ์นะคะเป็นของใช้ต่างๆทำเป็นแจกันนะคะกระถางต้นไม้เป็นที่ใส่เทียนนะคะเป็นที่อาหารให้แมวแล้วก็มีที่ใส่ถังขยะโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยเด็กๆก็น่าจะเคยได้ลองทำกันบ้างแล้วนะคะและประโยชน์อย่างต่อไปนะคะก็สามารถนำเอาเศษขยะนะคะจำพวกเศษอาหารทั่วไปนะคะมาหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพ แล้วนําปุ๋ยชีวภาพที่เราทำขึ้นมานะคะไปใส่ในต้นไม้นะคะหรือว่าเป็นพืชผักสวนครัวได้เลยแค่นี้นะคะเราก็จะได้ทานผักที่ปลอดสารพิษนะคะไม่เป็นอันตรายกับร่างกายด้วยต่อไปนะคะเราไปดูกันที่โทษของขยะนะคะโอ้โหเมื่อมีขยะเยอะแยะมากมายขนาดนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะยังแรกเลยนะคะก็ อาจจะทําให้เป็นพาหะของการนําเชื้อโรคได้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าขยะในนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะอาจจะมีเชื้อโรคนะคะที่ติดมากับขยะด้วยก็ได้ยิ่งเป็นช่วงนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีใครไปตรวจโควิดนะคะตรวจด,ด้วยตัวเองขึ้นมาแล้วผลปรากฏว่าติดโควิดและนําเอาที่ตรวจโควิดเนี่ยไปลงในถังขยะนะคะคนที่มาเก็บขยะไปนะคะเมื่อจับเมื่อสัมผัสไปแล้วนะคะก็อ,อาจจะติดโควิดไปด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะมีสัตว์นะคะไปดอมไปดมนะคะแล้วก็อาจจะนำเชื้อโรคเนี่ยมาสู่เราได้อย่างเช่นหนูนะคะก็อาจจะไปกินขยะมาแล้วนะคะจากที่อื่นแล้วก็มาที่บ้านเราอีกอย่างนี้นะคะโอ้โหก็อาจจะนําเชื้อโรคมาสู่เราได้หรือถ้าเป็นแมลงวันนะคะไปดอมไปดมขยะมาแล้ว กลับมาบินมาหากับข้าวบ้านเราโอ้โหเป็นยังไงคะเด็กๆทานกับข้าวเข้าไปก็าอาจจะติดเชื้อโรคติดโรคร้ายมาจากเจ้า,มาแมลงวันได้เลยนะคะขยะนะคะยังส่งกลิ่นเหม็นนะคะไปทั่วอีกด้วยนะคะเด็กๆสนุกกับการเรียนรู้คลิปเกี่ยวกับประโยชน์และโทษของขยะกันแล้วนะคะอย่าลืมทำใบงานท้ายคลิปที่คุณครูนำมาฝากกันด้วยนะคะวันนี้คุณครูลากันไปก่อนคะ่ะสวัสดีคะ่ะ